สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกคลิปหนึ่งแล้วครับ หลังจากที่ลงคลิปไปเมื่อวานนี้ คลิปหนึ่ง วันนี้ก็จะลงอีก เพราะว่าสถานการณ์ การสู้รบ ระหว่างเรากับเขมรก็ยังรุนแรงอยู่ตามข่าวที่ได้รับทราบมานะครับ ก่อนอื่นก็ขอแสดงความเสียใจกับน้องๆนะครับ จ่า ในสิบแล้วก็ พลทหาร วันนี้ก็ตามที่เป็นข่าวก็5 นาย จ่าคนหนึ่งแล้วก็สิบเอกรบพิเศษ2 คนนะครับ น่าเสียดายมากรบพิเศษเป็น กองกำลังที่มีความสามารถนะครับ แต่ มัน ใครถูกยิงก่อน ไม่ว่าจะเก่งมีความสามารถแค่ไหน ก็ ตายก่อน ผมเคยพูดหลายครั้งแล้ว นะผมบอกว่าอย่าประมาทข้าศึก นะอย่าไปมองข้าศึกต่ำแต่ผมไม่ได้หมายความว่าน้องๆที่เสียชีวิตมองข้าศึก ต่ำนะ หรือว่าดูถูกข้าศึกหรือว่า ประมาทผมไม่เชื่อนะ และน้องเขาก็ไม่ได้ประมาทแน่นอนคนอยู่ในสนามรบไม่มีใครประมาท นะครับแต่ว่า มันการสู้รบอ่ะ นะ มันก็ต้อง มีโดนบ้างไม่เราก็เขานะครับ แต่ ของเราก็เสียไป5ใช่ไหม ฝั่งนู้นก็เท่าที่ได้รับทราบข่าวมาก็เยอะนะครับ เยอะมากพอสมควรโดยเฉพาะที่ถูก F16 นะแล้วก็ถูกยิงรถถัง2 คันนะ ก็ได้ข่าวว่าอยู่ในรถถังนี่ก็ อย่างต่ำๆก็4 คนนะครับ คนประจำรถถังอย่างน้อยๆเนี่ย4 คน ต่ำสุด แล้วก็เขาก็จะปกปิดไว้นะครับ เขมรนี่เขาจะปกปิดเขาจะไม่ให้คนอื่นรู้นะครับพี่น้องสังเกตดูข่าวเถอะไม่ออกเลยนะครับไม่มีข่าวออกเลย ผมก็ได้รับทราบข่าวมาจาก คนที่อยู่ ทางโน้นเลยเขาก็แจ้งมา บอกว่าเยอะเหมือนกันแต่ว่าไม่กล้าไปถามซอกแซกรู้แต่ว่าเขาปกปิดไว้ แต่ที่สำคัญก็ยังมีการปลุกระดมนะครับปลุกระดมให้คนเขมรมีจิตใจฮึกเหิมสู้รบกับเรา อย่างที่บอกคนเขมรเขา คน ไม่มีอะไรจะเสียนะครับเขาจึงทำแบบนี้คือทำทุกอย่าง คือตายไปก็เหมือนตายเปล่าผมพูดแต่ผมไม่ได้ดูถูกเรื่องจริง บางคนนี่ไม่มีอะไรเลยมาสมัครเป็นทหารก็ เพราะว่าไม่มีข้าวกินอย่างน้อยมาเป็นทหารก็มีข้าวกิน เอาจริงๆนะ เงินเดือนก็น้อยนะครับสวัสดิการอะไรก็ สู้เราไม่ได้ ก็ บางทีก็ น่าสงสาร แต่เห็นพฤติกรรมแล้วสงสารไม่ลงนะครับ และยิ่งสู้ต่อไปพี่น้องไม่ต้องห่วงสู้กับเราอย่างนี้ไม่มีปัญหา เราเอาอยู่แน่นอน นะอันนี้ไม่ได้ประมาทนะ ผมว่าเอาอยู่นะ แต่ที่น่าเป็นห่วงนั่นก็คือ ตัวช่วยนะครับ ตัวช่วยที่ แอบส่งอาวุธให้เขมร แอบส่งผู้เชี่ยวชาญ แอบส่งพวก วางแผนอะไรต่างๆนะ ส่งมาช่วยเขมรผมว่ามีนะครับ ผมบอกเลยมีแน่ๆนะครับอย่างน้อยๆนี่ผมเล็งไว้นี่ไม่ต่ำกว่า 6-7 ประเทศที่เข้ามาเนี่ย ระวังต่อไปถ้าสู้รบยืดเยื้อต่อไปเดี๋ยวพวกนี้จะส่งคนมาด้วย นะ ดูสักพักหนึ่งหรือว่าอาจจะส่งเข้ามาแล้วก็ได้นะครับ โดยเฉพาะที่เป็นข่าววันนี้ ทางบ้านเราหน่วยงาน ทางการเราเพิ่งตื่น บอกว่ามี สายลับของเขมรเข้ามาอยู่ในเมืองไทย เพิ่งรู้นะครับ ผมไม่ได้ว่าหรอกผมไม่ได้ด้อยค่าหรืออะไรเขาอาจจะมีงานอย่างอื่นนะ จริงๆมีมานานแล้วนะครับ แล้วก็ฝังตัวอยู่ในเมืองไทยเนี่ยทำงานในเมืองไทยเป็นลูกจ้างเป็นนั่นเป็นนี่นะ รอวันเราแบบ พลาด อ่อนแอเมื่อไหร่พวกนี้มันโผล่ขึ้นมาทันทีเลยนะครับ ไหนก็ดูวันนี้เป็นข่าวที่ทางแถวแถวสมุทรปราการหรือกรุงเทพอะไรที่ว่ามี วัยรุ่นเขมรมัน รวมตัวกันมาบอกมันจะไปที่ปราสาทตาเมือนธมนะครับแล้วก็ท้าทายอะไรสักอย่างนี่แหละ แล้วก็มีคนไทยเราเนี่ยพวกวัยรุ่นของเราก็ไป ตามหาตัวเหมือนกันนะครับแต่ไม่เจอ แล้วคนพวกนี้ไม่ใช่น้อยนะครับ คนคิดแบบนี้ไม่ใช่น้อย แล้วก็ไม่ใช่มีแต่ประเทศเขมรนะ ลาวพม่า เนี่ยมีนะครับแม้กระทั่งเวียดนาม มีนะเขารวมกลุ่มรวมแก๊งกันประเทศเราพลาดเมื่อไหร่ทันทีเลย แล้วเราก็ไม่รู้ว่าพวกนี้เป็นใครมาจากไหนด้วย นะก็อาจจะเป็นทหารเป็นผู้เชี่ยวชาญ การรบ นะอย่าไม่ได้ดูถูกเนี่ยอย่างนี้ ดูตัวอย่างเนี่ยเรื่อง เซเว่นที่ถูกยิงที่อยู่ปั๊มปตท.ที่ถูกยิงจนไฟไหม้ ปืนใหญ่นั่นแหละ คือฝีมือของคนพวกนี้นะครับ เป็นฝีมือของผู้ตรวจการหน้าเพราะว่าผม ถามเพื่อนแล้วหรือว่าดูในข่าวแต่ถึงผมถามเพื่อนที่อยู่ทางนู้นเขาบอกว่ามันยิงมามันมีผตน.ผตน.คือใครผตน.ก็คือผู้ตรวจการหน้านะครับผู้ตรวจการหน้าต้องเป็นทหารแล้วก็ มีความเชี่ยวชาญนะครับมีความเชี่ยวชาญในการ ใช้อาวุธ โดยเฉพาะปืนใหญ่หรือว่าปืนคอปืนคกเนี่ยเขาจะเก่ง นะ ผมก็พอทำได้แต่ไม่เก่งหรอกก็พอ งูงูปลาปลานะครับ แต่ว่า พวกนี้เขามาเป็นผู้ตรวจการหน้าได้เขา ต้องมีความรู้พอสมควร เขาก็ เข้ามานะมันเข้ามาแล้วก็มา พอปืนใหญ่เข้ามา เพื่อนเขาบอกว่านัดแรกมันไม่โดนมันปรับเข้ามาใกล้ๆครับ2 นัด3 นัดลงเลยนะครับลงกลางเซเว่นเลย นะแล้วลูกที่ลงกลางเซเว่นนะ เป็นกระสุนเพลิงนะครับ ยิงตุ้มเข้าไปไฟไหม้พอ นะ พี่น้องก็ดูแล้วกันนะมันมีอยู่นะครับและจริงๆผู้ตรวจการน้ำมันอยู่แถวๆนั้นนะ แต่ผมกลัวเหลือเกินว่าไอ้ผู้ตรวจการน้ำมันจะ แฝงตัวเข้ามา มีครอบครัวอยู่ตรงนั้นหรือว่าเป็นคนแถวนั้นผมบอกเลย ผมคิดอย่างนั้น ถ้าอย่างนั้นแล้วก็อันตรายแล้วครับ แล้วก็ผมมั่นใจว่าไม่ได้มีไอ้คนนี้คนเดียว มันจะต้องมีเยอะ มีเยอะกว่านี้ แล้วก็ แถวกรุงเทพก็มี ก็เป็นข่าว จับกลุ่มจับเป็นแก๊งอะไรขึ้นมาเนี่ยเดี๋ยวเราพลาดขึ้นมาเมื่อไหร่ มันเอาแน่นะครับมันก็มาก่อกวนดีไม่ดีถือปืนเราบอกไล่ยิงชาวบ้าน ยิงเฉยๆนี่แหละ พี่น้องเคยเห็นไหม ไม่ใช่ว่าผู้นี้ไม่กล้าทำนะ ก็ดูแล้วกัน อย่าประมาทผมบอกว่าอย่าประมาทโดยเด็ดขาด ก็ นี่เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วงนะครับแต่ทางการเราเพิ่งรู้ นะแต่ผมอยากแจ้งพี่น้องให้รู้ว่าพวกนี้มันมาอยู่แล้วก็เป็นหูเป็นตานะครับ ถ้าเห็นใครที่พฤติกรรมไม่ชอบมาพากลโดยเฉพาะคนงานต่างด้าวเนี่ย ถ้ามันมาแล้วมันทำอะไรที่เราดูแล้วไม่ค่อย น่าไว้วางใจ แจ้งเลยนะครับท่านไม่ต้องไปเกรงใจพวกนี้มัน นั่งกินเหล้ากัน กลางคืนมันพูดว่ามันจะไปทำโน่นทำนี่ แจ้งเลยนะครับผมบอกเลยนะอย่าประมาทนะจะไปบอกว่าไม่ใช่เรื่องของกูเดี๋ยวสักวันหนึ่ง นะมันจะมา ไล่ท่านออกจากบ้านแล้วบอกเป็นบ้านมันเลยผมพูดทุกคลิปเลยนะผมลงมาผม ลงคลิปแบบนี้มาหลายสิบคลิปแล้วแต่ว่า ผมจะลงทุกครั้งว่าพวกนี้มันเข้ามาแล้วมันจะมาไล่ท่านลงจากบ้านนะครับ แต่เสียดายไม่มีใครดูนะครับ ก็แปลกนะ อาจจะชอบไปดูคลิปของ เพื่อนบ้านที่เขา แบบมีอะไรมาหวือหวาหน่อย ทำมารูปบางทีก็เอารูปคนเถียงกันด่ากันมามาลงพี่น้องก็มาดูเป็นแสนเพราะก็ไปชื่นชม แต่คลิปของผมไม่มีใครดู คลิปที่แล้วก็มีคนดูเป็นร้อยก็โอเคก็ขอขอบพระคุณนะครับ ไม่มีคนดูเป็นร้อยนานแล้วนะ ก็หวังว่าคงจะมีคนดู เรื่อยๆแล้วก็ติดตาม ผมบอกเลยดูคลิปผมไม่เสียหายนะครับ ไม่ต้องเสียเงิน แล้วก็มันอาจจะช่วยพี่น้องได้ เมื่อถึงเวลาเข้าตาจนเปิดดูคลิป จะได้รู้ว่าโอ้ จริงๆแกพูดมานานแล้วแต่ไม่มีใครสนใจ อย่าให้ถึงวันนั้นนะครับ อย่าให้ถึงวันที่ ผมไม่อยากได้ยินว่า เสียดายไม่ได้ดูคลิปผม ตอนนี้ ผลมันปรากฏแล้วนะครับว่ามีสายลับเข้ามาจริงๆและที่เป็นห่วงว่าเรื่องสายลับเนี่ย คืออะไรรู้ไหมคือเรื่องตัวช่วย ที่จะมาช่วยเขมรนะครับ คนส่งอาวุธเนี่ยไม่ต้องห่วงมันมีอยู่แล้วนะครับ สังเกตดูมันรบกับเราเนี่ยโอ้โห ปืนมันทิ้งขว้างกันนะอภิจงพิจีมันวางเต็มเลยพี่น้องดู สังเกตดูทั้ง นะ กระสุนนี่เต็มนะครับพวกระเบิดพวกกับระเบิดพวกทุกอย่างมีครบทุกอย่าง ปืนยงปืนใหญ่นี่ ทราบมาว่าเพื่อนเราก็บอกว่า ไม่ใช่เพื่อนหรอกคนรุ่นน้องๆที่เขาบอก พี่มัน ปืนใหญ่มันยิงเยอะแต่เราไม่กลัวหรอกเพราะเราก็มีนะครับ นะมันยิงปืนใหญ่อาวุธมันมีครบอ่ะ ยิงแบบไม่มีหมด ผมถึงเป็นห่วง ผมเคยพูดแล้วว่า เราเนี่ย มีแหล่งอาวุธสำรองหรือยัง นะครับ ไม่ใช่กลัวแต่ ประเทศจอจานโกรธ ถ้าไปเอาปืนของเอากระสุนของอเมริกานะครับ บอกว่า รักษาสมดุล เดี๋ยวเขาจะหาว่าลำเอียง พูดไปได้ไง นะบ้านเมืองตัวเองแท้ๆนะครับ นะ มีคนพูดตั้งหลายคนคนที่เป็นผู้บริหารประเทศไปดูนะครับไม่ใช่ผมพูดเกินไปนี่ มีจริงๆนะครับ เขาบอกว่าเพื่อรักษาสมดุลประเทศ มหาอำนาจจะได้ไม่โกรธ คือประเทศจีนเนี่ยกลัวจีนโกรธ นะ ใครจะตายคนไทยด้วย นะ ผมไม่ค่อยเชื่อใจพวกนี้ผมบอกเลยนะ แล้ว นอกจากประเทศจีนรัสเซียพวกนี้เขาก็ส่งอาวุธให้นะครับ ส่งผู้เชี่ยวชาญไหมผมบอกเลยนะเขาส่งอาวุธมาเขาไม่ใช่อยู่ดีๆอาวุธมาให้นะไม่ใช่นะเขาส่งผู้เชี่ยวชาญมาสอนด้วยนะครับ ดีไม่ดีนะระวังส่งคนมาช่วยด้วย ส่งทหารมาช่วยด้วยทำไง พี่น้องหลายคนจะบอกเฮ้ยไม่มีทางผมบอก <laughs> ไม่มีทางเลยนะ จำไว้นะ จำไว้จำไว้นะ เคยเห็นแล้วนะครับ สิ่งที่ว่าไม่มีทางไม่มีทาง สักวันเดี๋ยวมันก็มายืนสูบบุหรี่ เท่นะ ผมทองทอง นะหนวดตอนนี้หนวดเขาเบิ่มนะ ระวังนะ กลัวไปว่างก็ดีนะครับ <laughs> ก็ มีอะไรจะแจ้งเตือนพี่น้องอีกอย่างเกือบลืม ก็ ฝั่งโน้นนะครับ คนของเขาก็ ตายเยอะนะครับแต่ผมบอกไม่ได้ว่าเท่าไหร่เพราะว่าคนที่เขาบอกมาเขาก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าเยอะเยอะกว่าเรานะครับของเรานี่ทหารตาย5ชาวบ้านตายไป10 กว่า นะ ก็ยังถือว่าจริงๆก็เท่าไหร่ก็ไม่อยากให้ตายแต่ของเขาเยอะกว่า รบกันยังไงมันก็สูญเสียเป็นธรรมดา แต่ถ้าไม่สูญเสียได้เป็นดีนะครับ แต่ถ้าแบบนี้ไม่รบไม่ได้ เอาไว้ไม่ได้นะครับ ก็สามัคคีกันไว้รักกันไว้แล้วเราจะปลอดภัย เชื่อผม มีอะไรเดี๋ยวผมจะแจ้งข่าว อย่าลืมกด ไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจนะครับแล้วมีอะไรผมจะแจ้งเตือนพี่น้อง พบกันใหม่คลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ